สวัสดีครับ ผมพฤกษราวุธจากสวย มิสเตอร์หนอนพยาธิจังหวัดเชียงใหม่ ทราบไหมครับว่าการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคหนอนพยาธิพบว่ากว่า 99% ของพนักงานจุลทรรศนากรในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ขาดความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคหนอนพยาธิทำให้เกิดการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยการจ้างหน่วยงานเอกชนภายนอกในการตรวจวินิจฉัย โดยวิธี Direct Smear หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิธีการตรวจอย่างง่าย ซึ่งวิธีนี้จะตรวจพบไข่พยาธิได้น้อยกว่าวิธี Kato Thick Smear ที่กรมควบคุมโรคแนะนำ เมื่อเกิดความไม่แม่นยำในการตรวจวินิจฉัย หรือการวินิจฉัยผิดพลาด ก็ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพประชาชนในการได้รับการดูแลการรักษาที่ถูกต้อง ซึ่งรัฐจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาประมาณ 500 บาทต่อราย และประชาชนอาจจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพที่อันตรายต่อชีวิต เช่น โรคมะเร็งท่อน้ำดี เป็นต้น จากการศึกษาข้อมูลเชิงลึกทำให้ทราบว่าพนักงานจุลทรรศนากรในพื้นที่ไม่สามารถตรวจวินิจฉัยโรคหนอนพยาธิได้ เนื่องจากขาดประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการทำงานโรคหนอนพยาธิ ซึ่งงานหนอนพยาธิเป็นโครงการพระราชดำริที่มีความสำคัญกับพื้นที่และสุขภาพประชาชนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทั้งยังมีภาระงานอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้การดำเนินงานควบคุมโรคหนอนพยาธิทำได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีเครื่องมือหรือวิธีการใดบ้าง ที่จะช่วยให้พนักงานจุลทรรศนากรในพื้นที่ในการตรวจวินิจฉัยโรคหนอนพยาธิให้กับประชาชนได้
สิ่งที่พวกเราได้ตั้งใจทำโครงการนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะส่งเสริมการทำงานหนอนพยาธิช่วยให้พนักงานจุลทรรศนากรเข้าถึงผู้เชี่ยวชาญได้ สามารถวินิจฉัยโรคหนอนพยาธิได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ เพื่อการป้องกันควบคุมโรคหนอนพยาธิในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ขอขอบคุณทีม Defy ที่สร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมา ขอบคุณพี่หนุ่ยที่เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งครูที่สอนให้ผมได้คิดและเรียนรู้ด้วยตัวเองทำให้ผมได้มีโอกาสเปิดโลกอีกใบ เปิดหนังสืออีกหลายๆเล่ม เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่รู้ได้ต่อยอดความคิดเพื่อนำไปพัฒนาครับ และขอขอบคุณทีม Special Journey ที่ให้ความร่วมมือกันด้วยความตั้งใจที่สูงมากๆ
ทีม Special Journey ป้องกันควบคุมโรคหนอนพยาธิอย่างสร้างสรรค์ก้าวทันสถานการณ์ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิขอบคุณครับ